เพราะเงินทุกบาทในกระเป๋าสตางค์ท่านปัจจุบันเนี้ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งกับตัวท่านและครอบครัวของท่าน
สังเกตหลายคลิปนะอาจารย์คมจะพูดตลอดเวลาว่าวัตถุมงคลเนี่ยเป็นของฟุ่มเฟือย
ใช่
ไม่จำเป็น แม้แต่เมื่อกี้นี้เราคุยกันหลายๆคลิปอาจารย์คมก็บอกอันนะพุทธคุณอะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์คมก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าต้องบูชาเพราะอะไรจึงไม่โน้มน้าวให้ลูกศิษย์ลูกหามาบูชาวัตถุมงคลครับในเมื่อได้เงินเข้าสำนัก
อืม ใช่ ผม อ่าผมไม่เคยชักชวนใครบูชาวัตถุมงคลนะ แม้กระทั่งแขกที่มาหาที่นี่เพราะผมไม่ได้นั่งรับแขกข้างใน ผมนั่งอยู่ข้างนอก
ครับ
บางคนมาคุยกับผมเป็นสิบครั้งแล้วยังไม่รู้เลยว่ามีวัตถุมงคลจำหน่ายเพราะวัตถุมงคลมาอยู่ข้างในโน้น
อ๋อครับครับ
นะ แล้วเข้าไปดูได้เลย เราจะมีป้ายเตือนสติไว้ทุกจุด เรื่องวัตถุมงคลต่างๆเรื่องพิธีกรรมต่างๆผมไม่เคยชักชวนให้ทำมีแต่ป้ายเตือนเตือนสติ นะ
ครับ
แล้วก็ป้ายนั้นก็ยังอยู่เรื่องวัตถุมงคลนะ ก่อนจะเช่าบูชาให้พิจารณาก่อน
ครับ
นะ ว่ามีความจำเป็นกับท่านหรือไม่เพราะเงินทุกบาทในกระเป๋าสตางค์ท่านปัจจุบันเนี้ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งกับตัวท่านและครอบครัวของท่าน วัตถุมงคลเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล นะเป็นเพียงขวัญกำลังใจและแรงบันดาลใจ นะไม่ใช่จะดลบันดาลนะ
ครับ
ต้องแยกคำนี้ให้ออกนะ
ครับ
แรงบันดาลใจกับสร้างเสริมกำลังใจ ไม่ใช่ดลบันดาล
ครับ
อืม มีวัตถุมงคลไว้ประจำตัวแล้วเนี่ยให้มันเกิดกำลังใจให้มันมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ดิ้นรนในการขยันทำมาหากิน ถ้าอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์
ครับ